ข่าวกิจกรรมประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์วิทยบริการและชุมชนสัมพันธ์ มสธ.จันทบุรี โดยนายกิตติศักดิ์แก้วหล่อ นักวิชาการศึกษาชำนาญการ เดินทางไปแนะแนวการศึกษาให้กับนักศึกษาของสกร.อำเภอท่าใหม่ที่จะจบการศึกษาในงานปัจฉิมนิเทศ ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี วันที่ หก ถึงวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์วิทยบริการและชุมชนสัมพันธ์ มสธ.จันทบุรี ให้บริการเช่าใช้ห้องประชุมกับ แองโกลาคริสตจักรแห่งสหพี่น้องในพระคริสต์จากประเทศสิงคโปร์ จัดอบรมในหลักสูตรการศึกษาพระคัมภีร์ในศาสนาคริสต์ เพื่อให้ได้รู้จักกับหลักการที่แท้จริงให้ปฏิบัติตนได้อย่างถูกต้อง และเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างสมาชิกในพระคริสต์ที่ไทยและสิงคโปร์ การอบรมในครั้งมีผู้เข้าร่วมจำนวน เจ็ดสิบ ราย ณ ห้องสัมมนา หนึ่งสอง วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์วิทยบริการและชุมชนสัมพันธ์ มสธ.จันทบุรี ให้บริการห้องประชุมกับชมรมนักศึกษาและชมรมบัณฑิต มสธ.จังหวัดจันทบุรี จัดโครงการให้ความรู้ทางด้านกฎหมาย หัวข้อพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ สำหรับนักศึกษามสธ.นักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไป เข้าร่วมการอบรมในครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมจำนวนกว่า เจ็ดสิบ ราย ณ ห้องประชุมรำไพพรรณี ศูนย์วิทยบริการและชุมชนสัมพันธ์ มสธ.จันทบุรี วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์วิทยบริการและชุมชนสัมพันธ์ มสธ.จันทบุรี จัดสอบวัดความรู้ ภาษาอังกฤษด้วยระบบคอมพิวเตอร์ เอส ที โอ ยู อี พี ที E-Testing โดยนางอนงนาถปานมณี ผู้ประสานงานการสอบ กล่าวแนะนำและให้กำลังใจก่อนเปิดการสอบโดยรอบเช้าและรอบบ่าย มียอดผู้สมัครสอบ สามสิบห้า รายเข้าสอบ สามสิบเอ็ด ราย วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์วิทยบริการและชุมชนสัมพันธ์ มสธ.จันทบุรี โดยนายกิตติศักดิ์แก้วหล่อ นักวิชาการศึกษาชำนาญการ เดินทางไปแนะแนวการศึกษา ให้กับนักศึกษาของสกร.อำเภอเมืองระยอง ที่เข้าปฐมนิเทศในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์วิทยบริการและชุมชนสัมพันธ์ มสธ.จันทบุรี โดยนายกิตติศักดิ์แก้วหล่อ นักวิชาการศึกษาชำนาญการ เดินทางไปแนะแนวการศึกษา ให้กับนักศึกษาของสกร.อำเภอเมืองจันทบุรี ที่เข้าปฐมนิเทศในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองจันทบุรี จังหวัดจันทบุรี วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก บุคลากรศูนย์วิทยบริการและชุมชนสัมพันธ์ มสธ.จันทบุรี เดินทางไปเรือนจำจังหวัดจันทบุรี เข้าพบนางสาวสาวิตรีหานธนไตรวิทย์ ผู้อำนวยการส่วนพัฒนาผู้ต้องขัง โดยได้พูดคุยหารือเกี่ยวกับการจัดการศึกษา การช่วยเหลือด้านห้องสมุด การแนะแนวประชาสัมพันธ์หลักสูตรปริญญาตรี โครงการสัมฤทธิบัตรนักศึกษาอายุ สิบแปด ปีทดลองเรียน เพื่อให้ผู้ต้องขังที่อยู่ภายในเรือนจำ ได้มีโอกาสเข้าถึงการศึกษา และได้เรียนเพื่อวันข้างหน้าจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ประกอบสัมมาชีพต่อไป วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์วิทยบริการและชุมชนสัมพันธ์ มสธ.จันทบุรี จัด เฟซบุ๊ก ไลฟ์ประชาสัมพันธ์ เปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ระดับปริญญาตรีภาคปลายปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก กำหนดการออกหน่วยให้บริการการศึกษา การสอบตามความพร้อมของนักศึกษา Walk-in Exam กิจกรรมลดการลาออกกลางคัน ทบทวนชุดวิชาไทยศึกษา หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าหนึ่ง ดำเนินรายการโดยนายกิตติศักดิ์แก้วหล่อ นักวิชาการศึกษาชำนาญการ